ฮัลโหล <laughs> วันนี้เราก็กลับมากับปอกันอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ปอก็จะแต่งหน้าเป็นลูกสาวออฟฟิศนะ คือแต่งไปทำงานได้ ไปสมัครงานได้ ไปสัมภาษณ์งานได้นะคะ เป็นลุคที่แบบว่าถูกกาลเทศะอะไรอย่างงี้แบบไปสถานที่ราชการได้นะ <laughs> อะไรอย่างงี้ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะปอก็จะมาเริ่มที่ primer กันก่อนนะคะ การแต่งหน้าลุคนี้จะเป็นแบบเน้น long lasting นิดนึง แบบว่าไม่ต้องมานั่ง touch up ไม่ต้องมานั่งซับหน้าอย่างงี้บ่อยเนาะ วันนี้ปอจะใช้ primer ตัวนี้ของ Wet n Wild นะคะ ชื่อว่า Cover All Primer Base The Tint เนาะ ลุคนี้ปอจะพยายามแบบไม่แต่งเยอะเท่าไหร่นะคะ พอแบบรวดเร็วเนาะ แล้วก็พอสวยอย่างงี้นะ <laughs> ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะเกินไป primer ตัวนี้เนื้อเขาเป็นเนื้อเหลวนะคะ ไม่ได้เป็นเนื้อซิลิโคนเลยนะ ก็ไม่น่าจะช่วยเรื่องแบบปกปิดรูขุมขนอะไรขนาดนั้น น่าจะช่วยแบบให้อยู่นานอะไรอย่างงี้มากกว่า ถ้าเกิดใครรูขุมขนกว้างปอแนะนำให้ใช้ primer ที่เป็นซิลิโคนนะคะ foundation วันนี้นะคะปอใช้ตัวนี้ของ Maybelline นะคะ Maybelline Fit Me Matte Poreless Foundation นะคะ แต่ปอใช้นิดเดียวจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าแป้งที่เราจะมาใช้วันนี้มี coverage สูงอยู่แล้วเนาะ แต่ปอไม่ชอบอย่างคือมันไม่มีหัวปั๊มอะดูดิ แล้วก็จะมาแตะทั่วหน้าเลยนะคะ ใช้นิ้วมือนี่แหละเนาะ แล้วก็เกลี่ยออกด้วยฟองน้ำนะคะ Foundation ตรงนี้มันก็ยังคงความเป็นผิวอยู่เนาะ แต่คือเห็นไหมมันก็ยังมีรอยสิวรอยอะไรโผล่ออกมาอยู่อะ แล้วปอก็จะมา conceal ใต้ตานะคะด้วย Maybelline Fit Me Concealer นะคะ ตัวเดิมตัวโปรดเนาะ ปอใช้สี 20 Sand Sable นะทาใต้ตาเลย วันนี้ปอ happy กับ White Balance ของปอมากเลยอะปอเพิ่งใช้ White Balance เป็นนะคะ ปกตินี่ใช้ Auto White Balance ตลอดเลย แต่วันนี้ใช้เป็นแล้วทำวิดีโอมาปีกว่านะคะเพิ่งรู้ว่าใช้เป็นก็ตอนนี้แหละ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าคนเรามันต้องเรียนรู้จากการฝึกฝนไปเรื่อยๆถูกไหม อันนี้ก็คือเป็นสิ่งใหม่ที่ปอเรียนรู้วันนี้นะคะ ใต้ตาก็จะดู bright ขึ้นมานิดนึงเนาะ แล้วปอก็จะมา conceal สิวด้วยตัว NYX Full Coverage Concealer นะคะ วันนี้ปอจะพยายามใช้เครื่องสำอางราคาถูก drugstore ทั้งคลิปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำวิดีโอแนวนี้เท่าไหร่ ก็เลยอยากทำเนาะ <laughs> แล้วแป้งที่ปอจะมาใช้วันนี้นะคะจะ full coverage นิดนึงนะ ก็คือตัวนี้นี่เองค่ะของ SC Cosmetics เนาะ ชื่อว่า Bounce Up Powder Foundation ค่ะ หรือว่าแป้งดินน้ำมันนี่เองเนาะ เบอร์ที่ปอจะมาใช้คือเบอร์2ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่รู้ว่าแป้งดินน้ำมันคืออะไร คือเวลากดลงไปมันก็จะบุ๋มเห็นปะคือแบบ texture มันแปลกๆนิดนึงอะมันเหมือนกับไม่แป้งแต่ก็ไม่ครีมอะนะคะ คือแบบ texture แปลกมากเลยอะอู้แต่คือแป้งตัวนี้ coverage ดีมากๆเลยนะคะ แล้วราคาไม่แพงนะ ก็มาทากันเลยนะคะ เขามีเบอร์1นะคะ เดี๋ยวปอจะให้ดูเบอร์1เนาะ อันนี้คือปอใช้แล้วเหมือนกัน แต่เก็บเข้ากล่องเหมือนเดิม เป็นพวกบ้านะ อันนี้คือสีเบอร์1นะคะ แล้วก็อันนี้คือสีเบอร์2เนาะ สีเบอร์1น่าจะอ่อนไปสำหรับปอ ปอก็เลยจะมาใช้เบอร์2วันนี้นะคะ ปอก็จะใช้พัฟที่เขาให้มาเลยนี่แหละเนาะ แล้วก็จะกดกดกดเข้าไปในแป้งค่ะ แล้วก็ตบที่หน้าเลยเนาะ แป้งตัวนี้คือปกปิดดีมากๆนะคะ เห็นปะปอมีสิวตรงจมูกนะ ก็จะปิดออกไป หายแล้วปอชอบใช้ CC Cushion ของเขาด้วยนะคะ เพราะว่ามันปกปิดดีอะแล้วมันทำให้หน้าปอไม่มันเลยนะคะที่ปอเป็นคนหน้ามันมากปอว่าแป้งตัวนี้เหมาะกับสาวออฟฟิศเพราะว่าถ้าเกิดใช้ตัวนี้นะคะจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเติมระหว่างวันเนาะและอีกอย่างแป้งตัวนี้มีทั้งผสมคอลลาเจนแล้วก็ผสม SPF ไปในตัวนะคะถ้าเกิดว่าวันไหนรีบๆก็ไม่ต้องลงกันแดดลงแค่แป้งตัวนี้ตัวเดียวก็พอแล้วเนาะแต่คือตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะคุมมันแล้วก็ติดทนอยู่นานค่ะมันก็ไม่ได้ทำให้หน้าดูแห้งนะมันก็ทำให้หน้าดูชุ่มชื้นอยู่นะทาตรงคอด้วยนะคะอย่าลืมล้างมาตรงคอนะแค่นี้หน้าก็เนียนกริบแล้วนะคะ ไงล่ะปอชอบที่ว่าปกติใช้แป้งดินน้ำมันหรือแป้ง two way หรือแป้งผสมรองพื้นเนี่ยสีมันจะไม่ค่อยเข้ากับปอเท่าไหร่แต่คือตอนนี้ปอก็ไม่ได้แทนขนาดนั้นแล้วนะคะไม่ได้ไปอาบแดดมา2 อาทิตย์แล้วแล้วคือผิวมันก็เริ่มจะกลับมาขาวเหมือนเดิมนะขั้นตอนต่อไปค่ะปอก็จะมาเขียนคิ้วนะด้วยตัวเดิม Merrezca Perfect Brow Pencil สี Brown นะคะเขียนคิ้วทรงแบบที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะแล้วแต่เลยเนาะ เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะปอก็จะมาปัดมาสคาร่าคิ้วนิดนึงนะคะด้วยตัวนี้ของ Essence เนาะ Make Me Brow นะคะคิ้วจะได้อยู่รอดตลอดทั้งวันเนาะ แล้วก็มาแต่งตากันเลยดีกว่านะคะปอจะ prime ตาด้วยตัวนี้ของ Wet n Wild นะคะ Eyeshadow Primer เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนหนังตาไม่มันนะคะก็ไม่ต้อง prime ก็ได้นะทา eyeshadow ไปเลยก็ได้หรือว่าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากแต่งตาก็ไม่ต้องแต่งตาก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเนาะเพราะจริงบางครั้งการไปทำงานหรืออะไรเงี้ยมันก็คงจะต้องมีวันที่เราตื่นสายบ้างแล้วก็แต่งหน้าไม่ทันก็มีแหละ <laughs> ถูกไหมวันไหนถ้าเกิดตื่นสายนะคะก็แค่ขึ้นรถแล้วก็พกที่เขียนคิ้วแล้วก็แป้งดินน้ำมันของ SC Cosmetics นะคะก็คือจบเลยก็แค่เขียนคิ้วลงแป้งก็น่าจะอยู่แล้วเนาะวันนั้นดูอย่างน้อยมันก็ยังดูไม่โล้นอะ <laughs> แต่งตาวันนี้นะคะปอจะใช้ palette ของ NYX นะคะ Love in Paris Palette นะไม่รู้ว่า NYX ที่ไทยเขาจะมีขายหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดที่ไทยไม่มีขายนะเดี๋ยวปอจะลองหาใน eBay แล้วก็ลิงก์ไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะปอจะใช้สีตรงกลางสีนี้ค่ะเป็นสี matte สีน้ำตาลเนาะเอามาทาตรงเบ้าตานะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีสีนี้ก็ใช้เป็นเหมือนกับ bronzer หรือแป้ง contour ก็ได้นะคะ แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลสีนี้นะคะเอามาทาทั่วเปลือกตาเลยเนาะใช้สีน้ำตาลอะไรก็ได้เลยนะคะ ทาข้างล่างตาด้วยนะคะนิดนึงเนาะ แล้วปอก็จะเขียนอายไลเนอร์สีดำค่ะตัวนี้ของ Maybelline New York Color Show Eyeliner นะอายไลเนอร์สีดำปกตินี่แหละ ทาขอบตานะคะจะทำให้ขนตาดูแบบหนาขึ้นเวลาปัดขนตา แล้วปอก็จะมาดัดขนตาค่ะแล้วก็ปัดขนตากันเนาะ ปัดขนตาวันนี้ค่ะปอจะมาใช้ Lash Primer นะตัวนี้ของ Etude Oh My Eyelash Base ถ้าเกิดคนไหนไม่อยากใช้ตัว primer ก็ข้ามไปได้เลยนะคะแต่คือปอใช้เพราะว่าปอคิดว่ามันอาจจะทำให้ขนตาปอยาวขึ้นนิดนึงนะปออยากขนตายาวนะ แต่ถ้าเกิดคนไหนขนตาสวยยาวอยู่แล้วก็ข้ามไปเลยนะข้ามไปที่มาสคาร่าได้เลยนะคะ ไม่ได้ทำให้มันยาวอะไรขนาดนั้นหรอกคนมันไม่มีขนตาทำให้มันยาวแบบว่ามันติดขนตามันก็ทนทำไม่ได้หรอกนะ <laughs> ถ้าเกิดไปเจอ lash primer อันไหนเด็ดๆนะที่แบบว่าทำให้ขนตาดูแบบสวยมากๆแบบปอจะมาบอกเพื่อนๆเนาะ แต่คือตอนนี้ยังไม่เจอ <laughs> แล้วปอก็จะปัดขนตาด้วยตัว Etude Lash Perm 3 Step Volume Mascara นะคะ ไม่รู้มี 3 step ทำไมปอก็ใช้อยู่ step เดียวแหละนะ ปัดขนตากันเสร็จแล้วนะคะก็มา contour หน้ากันเลยดีกว่าเนาะวันนี้ปอใช้ตัวนี้ค่ะของ Pony Effect เนาะชื่อว่า That Girl Luminous Contouring Palette นะคะ หน้าตาข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ ปอใช้สีนี้นะคะมา contour เนาะ ปัดแก้มวันนี้นะคะปอใช้ของ Sleek นะคะชื่อว่า Rose Gold Blush เนาะเขาบอกว่า Sleek Rose Gold Blush ตัวนี้เป็น dupes ของ NARS Orgasm นะคะเพราะว่าสีมันก็คล้ายๆกันอยู่เนาะแล้วคือตัวนี้มันมี shimmer นิดนึงด้วยนะคะทำให้หน้าดู glow ไปในตัวด้วย แล้วปอก็จะมาไฮไลท์นิดนึงนะคะ ตรงโหนกแก้มอะไรอย่างนี้นะ แต่วันนี้ปอจะใช้เป็นครีม highlighter นะคะปอจะใช้ตัวนี้นะคะ Style 9 Dash Shimmer Stick นะคะ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันอยู่เพราะเขาก็โด่งดังกันในอินเทอร์เน็ตเนาะ คือ highlighter ตัวนี้มันไม่ได้ปังแบบว่ามันไม่ใช่ highlighter แบบที่เราเคยใช้กันปกติอะเพราะว่าการไปทำงานก็น่าจะแบบน้อยๆหน่อยไม่ต้องเยอะมาก เพราะมันก็สวยค่ะ แล้วก็มันก็ดูธรรมชาติดีเนาะ ก็มาทาตรงโหนกแก้มมาตรงนี้เลยเนาะ ปอก็นิ้วๆถูๆถูๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ และทาปากวันนี้ค่ะปอจะมาใช้ตัวนี้ค่ะของเมลินดาเนาะชื่อว่า The Classic Silky Matte Lip Baton นะคะ รู้สึกเขาจะออกใหม่นะตัวนี้ สีที่ปอจะใช้วันนี้คือเบอร์ 2 ค่ะ Teasing Taupe นะ อันนี้คือเป็น Lip Pencil นะคะ แต่คือเป็น Matte Satin Lip Pencil เนาะ แล้วคือที่ปอชอบอันนี้อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะเขามีกบเหลามาให้ด้วยอะคือซื้อ 1 ลิปได้กบเหลา 1 อันนะแบบโอ้โห ลงทุนมาก และที่ปอชอบมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ กลิ่นคือแบบซูกัสสีม่วงชัดๆอะ ซูกัสรสองุ่นอะ หอมมากเลยอะ <laughs> แล้วก็มาทาเลยดีกว่าค่ะ สีนี้ก็คือแบบเป็นสี nude taupe น้ำตาลแบบ nude ปกติทั่วไปนั่นแหละ creamy สุดๆเลยนะคะตัวนี้ ถ้าเกิดปอลองกินรสชาติมันจะเหมือนซูกัสหรือเปล่า ไม่เหมือนนะคะ อย่ากินนะทุกคน ตัวนี้มันจะไม่ matte ทีเดียวนะคะ จะแบบว่า มีความซาตินอยู่บ้างก็ตามชื่อแหละเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะกับลุคการแต่งหน้าไปทำงานไปออฟฟิศหรือว่าไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานของปอนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนสามารถแต่งตามกันได้นะคะแล้วคือของที่ใช้ทุกอย่างนี่คือของราคาประหยัดทั้งนั้นเลยเนาะปอก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าเกิดคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ตามจ้าให้ปอด้วยนะคะและถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะคะก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะแล้วจะได้มาเจอกันอีกเนาะวันนี้ปอก็ไปนะคะเจอกันใหม่ลุคหน้าเนาะบ๊ายบาย